สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ มื้อนี้พ้อกับพี่นี้อีกแล้วนะคะ ช่วงค่ำนะคะของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ พี่นี้ได้เอาสูตรห้องรวยจากห้องรวยรวยรวยนะคะ เว็บสีทองนะคะ มาฝากมาต้อนสมาชิกทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เอาไปใส่ลองเบิงนะคะ เพราะว่าพี่นี่เห็นแล้วมันมันสูตรเนี้ยมันเดินนะคะ พิกัดบนเนี่ยนะคะ หรือว่าเขาเอิ้นสิบเก้าประตูบนนั่นแหละนะคะซี่โตบนเลนซี่โตนะคะรูดสิบเก้ากดสองตัวบน กดรูด สิบเก้าประตูนะคะ แล้วก็ใส่เลขเข้าไปสี่โตนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ ไล่ขึ้นให้เงินปั๊บปั๊บปั๊บให้เราเป็นเจ็ดสิบหกบาทต่อรอบนะคะ มันก็จะมีเด้งมีหยังขึ้นมาสินะคะ เนาะอ่ะ ค่ะ ก็ อยากบอกสมาชิกนะคะ ลูกศิษย์พี่นี้นะคะ วันนี้สองทุ่มเจอกันนะคะ ที่ห้องเรียนนะคะ ผู้ใดได้สมัครเข้าไปแล้วนะคะ แจ้งการเรียนนะคะ ก็ไปรอที่ห้องเรียนได้เลยนะคะ เนาะ ถ้าใครอยากเข้าห้องนะคะ ผู้ใดอยากเข้าห้องอยากเข้ากลุ่มนะพี่นี้นะคะ ก็ทักแอดมนตามาได้เลยนะคะ นี่ ไอ ดี เพื่อนนะคะ นี่ ไอ ดี พี่นี้นะคะสองอันนี้นะคะ ผู้ใดอยากเข้าห้องเรียนหรือว่าอยากเรียนนะคะ ทัก แอดมนตาตอนนี้ได้เลยนะคะสองทุ่มเจอกันกับพี่นี้นะคะ ค่ะ ก็ผู้ใดอยากเข้าห้องนะคะ มีอยู่ที่นี่มีอยู่เจ็ดห้องนะคะเจ็ดห้องแปดห้องอ่า ห้องหวยนี่ห้องที่สองนะคะ เพราะว่ามันเต็มแล้วนะคะ ห้องหนึ่งร้อยบาทต่อยอดบุญหนึ่งร้อยบาทเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นต่อยอดบุญห้องสองร้อยบาทนะคะ ก็อยากให้สมาชิกทุกทุกคนนะคะ ถ้าอยากเข้าทักแอดมนตาได้เลยนะคะ มีอย่างทัก พูดคุยกับเพื่อนได้นะคะ เนาะอ้าวมาค่ะพี่นี้จะไปไวมาไวนะคะ เพราะว่าอย่างนะคะ เพราะว่าสูตรมันกำลังเดินอยากให้ทุกคนเอาสูตรไปใส่นะคะ ให้เบิ้งคลิปจนจบนะคะ เบิ้งคลิปให้จบแล้วเขาจะไปเป็นมาเป็นเนาะ ถ้าดูครึ่งๆกลางๆ จะไม่รู้เรื่องนะคะ เนาะ จะไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วที่นี่นะคะ พี่นี้อยากจะบอกทุกคนว่านะคะ การสังเกตเลขเนี่ยค่ะ ถ้าเราสังเกตเลขเขาจะเขาจะได้ถอนนะ แต่ถ้าเขาบ่สังเกตเลข เขาเล่นโดยที่เขาบ่รู้เนี่ยมันจะให้เขาเสียเงินเนาะ มันจะทำให้เราเสียเงินนะคะ ก็ฝาก เตือนสติทุกๆคนไว้นะคะ เนาะ อย่าเล่นแบบโดยที่เขาบ่รู้นะคะเห็นเพิ่นว่างแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเฮ็ดให้เขาเสียนะคะ นะคะ ให้ในเขาเสียตังค์เนาะ มา แล้วมือนี้เขามาปนห้องรวยกันห้องสีทองกันนะคะ มาว่ามันจะไปยังไงมายังไงนะคะ พี่นี่ก็ ได้ทำไว้แล้วตัวอย่างหนึ่ง รอบนะคะ มาเบิ่งนะคะ พี่นี่จะใช้เนี่ยค่ะ เห็นปะค่ะ สี่หลักสี่น่ะ มันคือหลักร้อยนะคะ ร้อยหลักร้อยหรือหลักร้อยร้อยบวกนะคะร้อยบวกนะคะ เพิ่มแต้มไปนั่นแหละนะคะ นับไปสี่หลักนะคะ แล้วก็จับไปกดสองตัวบน กดรูดสิบเก้าประตูแล้วใส่เลขสี่ตัวมันจะเป็นทุนอยู่ที่เจ็ดสิบหกบาทนะคะ ถ้ามันเด้งเราก็สบายไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน มาดูกันแล้วก็ให้ได้เด้งๆกันนะคะ เป็นไงคะ รอบนี้พี่นี้เอาสี่มานะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นปะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด เข่าบ่คะ อันนี้เข่าหกนะคะ ได้หนึ่งเด้งนะคะ แบบนี้นะอ่ะต่อไปค่ะ ใช้เก้าค่ะเก้าเพิ่มแต้มมาเลยเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เห็นไหมคะหนึ่งมาได้หนึ่งเด้งนะคะอ่ะต่อไปค่ะแปดค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเห็นไหมคะแปดมาได้หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะใช้ห้าค่ะห้าหกเจ็ดแปดนะคะแปดมาค่ะได้หนึ่งเด้งนะคะอ่ะต่อไปค่ะสามนะคะสามสี่ห้าหกเป็นไงคะสามห้ามาได้สองเด้งนะคะอ่าแตกสามตัวด้วยนะสังเกตด้วยนะคะ สามารถเอามาจับแยกแล้วก็ไปแล้วก็ไปแทงสามตัวได้นะคะ อันนี้แตกด้วยนะคะนี่สามตัวนะคะเห็นปะคะเลขบอกกี่หางนะ สังเกตเลขนะคะ ถ้าสังเกตเลขเป็นเบิ้งเป็นนะคะ หรือผู้ใดบ่เป็นทักพินิมานะทักพินิได้นะคะ ทักเอ่อแอดมนเลยนะคะ เข้าห้องเรียนแล้วจะได้รู้นะคะอ่าต่อไปค่ะหกเจ็ดแปดเก้า หกมาค่ะเห็นปะคะอ่าต่อไปค่ะห้าค่ะห้าหกเจ็ดแปด เห็นปะคะหกมานี่หนึ่งเด้งนะคะเก้านะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะเพิ่มแต้มไปซื่อๆนี้ละรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้หลุดนะคะอ่าต่อไปแปดค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง รอบนี้เป็นไงคะรอบนี้ก็หลุดนะคะหลุดสองแล้วนะเดินจากรอบมากระเบิงนะคะอ่าต่อไปค่ะเก้าค่ะมามาฝั่งนี้เลยนะคะ ใช้ เขาจะใส่เก้าตัวนี้ก่อนนะคะ นับไปนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองรอบนี้เป็นไงคะเห็นปะคะ แตกสามตัวอีกแล้วนะคะ แตกสามตัวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นี่จะวงกลมไม่ให้นะคะ อันไหนที่แตกสามตัว อันนี้แตกสามตัวนะคะ รอบนี้ก็แตกสามตัวรอบนี้ก็แตกสามตัวนะคะเบิ่งนะคะ อันนี้ได้สองเด้งนะคะ ถ้าเรารูดได้สองเด้งนะคะ ถ้าเราจับมาวินแล้วก็ไปแทงสามตัวนะคะเขาก็ได้นะคะเอาต่อไปค่ะใช้หนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ เห็นปะคะ อันนี้ก็แตกสามตัวอีกนะคะ แตกสามตัวนะคะ เบิ่งนะคะ แล้วได้สองเด้งพร้อมนะคะหนึ่งสองมันมาเห็นไหมคะ เห็นปะได้สองเด้งนะคะ ต่อไปค่ะใช้สี่ค่ะ สี่ห้าหกเจ็ดนะคะหกมานะคะได้หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะใช้สามค่ะสามสี่ห้าหก ห้าเข้านะคะได้หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ เป็นไงคะหกเข้านะคะในหนึ่งเด้งนะคะ อ่าลักร้อยบ่ต้องไปเบิ้งมันนะคะ เพราะว่ามันรูดมันบ่ได้นะคะ มันต้องใช้แค่อ่าสองตัวนะคะสองตัวบนก็คือสิบแล้วก็หน่วยนะคะอ่าต่อไปค่ะใช้เก้าค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองค่ะ อันนี้มาเก้านะคะได้หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะใช้แปดค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะเก้าแปดได้สองเด้งนะคะอ่าอันนี้บ่แตกนะคะเพราะว่าไม่มีไม่มีสองนะคะมีหนึ่งนะคะต่อไปค่ะใช้สองค่ะสองสามสี่ห้ารอบนี้เป็นไงคะห้ามาได้หนึ่งเด้งโอ้ยโทษค่ะรอบนี้มาได้หนึ่งเด้งนะคะเอาต่อไปนะคะมาดูว่ารอบนี้มันจะเข้าไหมสองนะคะสองสามสี่ห้านะคะสองสามสี่ห้าเบิ้งที่นี่จะเบิ้งว่ามันมันเข่าบรอบนี้นะคะห้องห้องรวยนะคะมาดูกันนะคะเข้าหรือเปล่ารอบที่รอบที่เท่าไหร่คะรอบที่ห้าสิบเอ็ดเนาะห้าสิบเอ็ดนะคะอ่ามาดูรอบที่ห้าสิบเอ็ดนะคะรอบที่ห้าสิบนะคะมาเบิ่งนะคะรอบที่ห้าสิบเอ็ดเข้าตัวไหนคะเข้าไหมห้าสิบเอ็ดมันมาเก้าแปดสองสองหกนะคะอ้าวนะเบิ่งนะคะนี่นะคะคนดูนะคะรอบที่ห้าสิบเอ็ดนะเก้าแปดสองสองหกนะพี่นี่จะเขียนใส่นะคะเก้าแปดสองแล้วก็สองหกรอบนี้สองได้นะคะได้สองหนึ่งเด้งนะคะแล้วต่อไปนะคะเก้านะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองรอบนี้เข่าปะคะมาเบิ่งนะคะรอบที่ห้าสิบสองรอบปัจจุบันเห็นปะคะห้าสามศูนย์สองแปดห้าสามศูนย์สองแปดเห็นปะคะเข้าศูนย์นะคะอันนี้ได้นะคะรอบต่อไปนะคะเบิ่งว่ามันจะเข่าหรือว่าเข่านะคะพี่นี่จะเอาให้ดูนะคะอ่าแล้วก็ทำห้าหกเจ็ดแปดรอผลนะคะมันจะเข่าบอกะให้ทุกคนไปเบิ่งนะคะให้ทุกคนไปดูนะคะอ่าพี่นี่จะให้ทุกคนเบิ่งนะคะอ่าเห็นชัดๆเลยอ่านะคะเห็นปะทุกคนเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลุดแค่สองรอบนะคะหลุดแค่สองรอบแล้วไหลยาวแล้วก็เด้งด้วยเล่นยังซี่นะคะเขาจะได้ไม่ต้องเอ่อขาดทุนถึงมันจะกำไรน้อยแต่ความเสี่ยงมันน้อยนะคะมันได้หน่อยแต่ความเสี่ยงมันก็หน่อยเนาะแต่ถ้ามันเด้งเราก็ได้ถอนไวนะคะเล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะเนาะค่ะก็ก่อนจะจากกันนะคะก็ฝากห้องเหมือนเดิมนะคะฝากห้องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะพี่นี้และแอดทุกๆคนรอพวกเขาอยู่ถาถาพวกเจ้าอยู่นะคะถาทุกคนอยู่นะคะผู้ใดอยากถอนอยากได้เงินนะคะผู้ใดอยากต่อยอดทักแอดมนตาทักพี่นิมาได้นะคะก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งรับสูตรนี่ไปใส่ได้เลยทุกๆมือนะคะถ้ามีสมาชิกแจ้งพี่นิมาว่าเป็นยังคือมาลงให้ทุกมือจะได้บ่ต้องมาลงเป็นแบบนี้นะคะพี่นี้อยากจะบอกอยากอยากจะบอกสมาชิกนะคะว่าพี่นี้อยากลงให้ทุกวันค่ะแต่ด้วยเวลาและสถานการณ์มันบ่อำนวยใจนะคะก็ได้มาแบ่งปันให้นี่ก็ดีอีหลีแล้วค่ะสุดๆแล้วนะคะจะพยก็จะพยายามนะคะลงให้ทุกวันนะคะลงให้ทุกวันนะคะใครสนใจอยากเข้าห้องรวยทักมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ